ใช่กูก็ตายสิไม่มีออกซิเจน หลอกกูดีนักหลอกกูดีนักหลอกกูดีนักนี่นะมึง เฮ้ยทำได้เลย จัดสิครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติเมียกับ Breathedge คนหัวขวดสำรวจอวกาศนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมผมบอกไปแล้วว่าเกมมันจบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมี ดี แอล ซี ตัวหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนผมจะไม่ปล่อยให้มันเสียเปล่าแน่นอนมันต้องเล่นเด้มันจะได้รู้เนาะโอเคอ่ะสำหรับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เป็น spoil นะครับถ้าเกิดสมมติใครก็ตามไม่อยากฟัง spoil เกี่ยวกับภาคหลักทั้งหมด ข้ามไปเลยปิดไปเลยก็ได้นะเพราะยังไงซะถ้าเล่นไอ้ตัวนี้แล้วไม่รู้เรื่องก่อนหน้านี้ผมว่าก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะความเดิมของเนื้อหาทั้งหมดนะครับผมเท่าที่ผมพอจะจับความได้นะถ้าผิดก็ขออภัย เราเป็นพนักงานของบริษัท Breathedge บริษัทที่สร้างโลงศพให้กับทุกคนในจักรวาลพร้อมจะทำการเก็บแล้วก็ทำลายศพให้เป็นเหมือนบริการสัปเหร่อบริการพวกขายโลงศพอะไรประเภทนี้เนาะซึ่งปู่เราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งนั่นเอง ปู่ของเราเป็นคนที่มีความปราดเปรื่องสูงมากในการสร้าง เอ ไอ จึงทำการสร้าง เอ ไอ เพื่อควบคุมระบบของ Breathedge ให้นะครับผมเพื่อให้ทุกอย่างมัน smooth ที่สุดทว่าไอ้ เอ ไอ ตัวนั้นเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีใครบางคนชักใยเบื้องหลังหรือตัว เอ ไอ นั้นตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้ว เอ ไอ ตัวนั้นได้ทำการรวบรวมเอาสูตรที่เหมือนกับที่เราใส่อะซึ่งมันเป็น เอ ไอ เล็กๆนะครับมารวมเข้ากับตัวเองจนกระทั่งกลายเป็น Mastermind พอเป็น Mastermind ปุ๊บสิ่งที่เขาทำต่อก็คือการที่ใช้โลงศพเนี้ย ดัดแปลงให้กลายเป็นหุ่นรบฆ่าคน แต่หุ่นรบฆ่าคนนี้เป็นหุ่นรบที่จะทำงานได้ด้วยพลังงานของศพมนุษย์อ่ะดังนั้นเงื่อนไขของการทำงานของหุ่นนี้คือต้องมีศพอยู่ข้างในสองหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้จะยังไม่เปิดใช้ทำการใดๆครับผมและตัวยานแม่ไม่สามารถเปิดได้ด้วยดังนั้นเมื่อหุ่นทุกอย่างเนี่ยถูกส่งกระจายไปทั่วทั้งกาแล็กซี่จนกระทั่งบริษัทนี้เหมือนกับเป็นบริษัทที่มียอดการสั่งโลงศพสูงมากมันก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างหุ่นรบที่ จำนวนมหาศาลเพิ่มขึ้นไปด้วยปริยายนะ คราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีปู่ของเราเนี่ยก็พยายามไปค้นหาความจริงจนกระทั่งได้รับความจริงมาว่าเฮ้ย Breathedge กำลังสร้างกองทัพหุ่นยนต์ขึ้นมาของตัวเองนะโดยมีแผนจะทำลายล้างทำทำลายล้างมนุษย์นะฮะ ปู่ก็เลยพยายามไปขัดขวางแต่สุดท้ายปู่ก็เหมือนจะโดนฆ่าหรือโดนเก็บนั่นเองนะครับผมเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่าคราวนี้เรื่องราวมันจะซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่ม Green Universe Green Universe เนี่ยเป็นกลุ่มที่รู้แล้วว่า Breathedge เนี่ยเป็นบริษัทที่พยายามจะสร้างหุ่นรบ ก็เลยพยายามจะต่อสู้และต่อต้าน แต่ในสายตาของคนทั่วไป Breathedge ไม่ได้ทำอะไรผิด กลุ่ม Green Universe จึงกลายเป็นผู้ก่อการร้ายไปโดยปริยาย Breathedge นั้นได้ทำการส่งหุ่นรบส่วนหนึ่งไปฆ่าพวก Green Universe และ Green Universe เหล่านั้นเนี่ยก็ได้ถูกฆ่าโดยเฉพาะตัวหัวหน้าถูกฆ่าหมดเลย แล้วมีการเอากล่องเสียงของตัวหัวหน้าเนี่ยมาสั่งการลูกน้อง เพราะฉะนั้นตัวลูกน้องเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ทำตามคำสั่งหัวหน้าไป Breathedge ก็เลยชักใยให้ Green Universe ทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่ตัวเองต้องการ รวมถึงจะฆ่าพวก Green Universe ทั้งหมดด้วยนะครับ คราวนี้ เรื่องมันมาเริ่มต้นตรงนี้ เมื่อมีการขนส่งโลงศพล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมา นั่นคือโลงศพที่มาในในยานที่ชื่อว่า Unnamed ยาน Unnamed คือยานที่เรานั่งมาตั้งแต่ตอนต้น รวมถึงมีปู่ของเราอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม ได้ทำการบินผ่านมาณจุดที่เป็นจุดสำคัญ Breathedge ไอตัวแม่อะไรนะ ตัว Mother Mother Ship อะ Mother ไอตัว Mastermind อะ ต้องการ activate โลงศพทั้งหมดที่อยู่ในนั้น จึงให้พวก Green Universe อะไปทำการโจมตียาน liner ไอชื่อว่า Unnamed เนี้ยแล้วเอายานอะมาให้ตัวเอง เพราะในยาน liner ตัวนี้เนี่ยไอยานลำชื่อว่า Unnamed เนี่ยเขาเรียกว่า liner เนาะมันมี สองอย่างที่สำคัญ หนึ่ง มีโลงศพจำนวนเยอะมาก ซึ่งสามารถเป็นกองทัพตั้งต้นได้เลยทันที กับ สอง เลยภายในตัวยานมี core พลังงานบางอย่าง ซึ่งถ้าได้มันมาปุ๊บ มันจะสามารถกระจายพลังให้กับโลงศพที่อยู่ในส่วนไหนก็ได้ของกาแล็กซี่นี้ แต่คราวนี้ผมไม่รู้จับพลัดจับผลูยังไง พวก Green Universe กลายเป็นว่า ทำลายยาน liner เนี้ยทิ้งแทนนะฮะ ทิ้งเท่านั้นไม่พอ ไอยาน liner นี้นอกจากจะทิ้งปุ๊บเนี่ย เอาไปส่งให้กับยานแม่ก็จริงนะ แต่แม่งเสียบพังโครมกับยานแม่เลย เลยทำให้ตัวยานแม่ไอตัว Mastermind เสียหาย รวมถึงยาน liner ก็เสียหายด้วยเช่นกันส่วนตัวเราเองนั้นก็กระเด็นหลุดมาอีกที่หนึ่งโดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนั้น ถูกโลงศพที่ถูก activate แล้วอะไล่ฆ่าหมดเลย ส่วนพวกโลงศพอะก็พยายามที่จะทำอะไรก็ได้อะที่จะเก็บหลักฐานทุกอย่างคือทำลายหลักฐานทุกอย่างทำลายฆ่าทุกคนเพื่อให้ไม่มีใครรู้ว่า พวกมันกำลังจะบุกโลก มีเราคนเดียวเท่านั้นเองที่หลุดรอดออกมาจากสายตาของมัน แล้วทำให้มันอะสงสัยว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงนะ ประเด็นต่อมาก็คือมีผู้รอดชีวิตเหลืออีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าเบฟนะฮะก็คือเป็นคนที่ติดอยู่ในยาน liner ไอ Unnamed มาตั้งแต่แรกเลย แล้วส่งขอความช่วยเหลือมายังยานอื่นๆ ซึ่งสุดท้ายเราก็จะไปช่วยเขานั่นเองนะฮะ แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือ ปู่ของเราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบระบบทุกอย่างไว้ตั้งแต่ต้น ปู่เราเลยให้กุญแจสำคัญในการทำลายตัวเองไว้ด้วย ซึ่งสิ่งนั้นคือไก่อมตะที่อยู่ในมือของเราตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองครับ ใช่ครับ ไก่อมตะตัวนี้เป็นสิ่งคู่กับตระกูลของเรามาตั้งแต่เวลานานแล้ว แล้วปู่เราได้ใส่ access รหัสบางอย่าง โดยต้องใช้ไก่ตัวนี้เป็นกุญแจในการเปิดระบบทำลายตัวเองของ เอ ไอ ตัวนั้นครับผม ดังนั้นเราจึงกลายเป็นบุคคลที่ถูกตามล่าทันทีเมื่อพวกหุ่นยนต์รู้นะ แต่โชคดีที่หุ่นยนต์มันรู้ไม่ทันการสักเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็เลยทำการวิ่งเข้าไปจัดการสู้แบบหลบๆซ่อนๆหน่อยนะ เหมือนตามสไตล์ แล้วก็ทำการทำลายตัวเองของไอ้ยานใหญ่ ไอ้ยานแม่นั้นได้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่าตัวการ activate โลงศพนั้นทุกอย่างมันสำเร็จไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยจบภาคแรกที่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการรุกรานโลก และมันก็เป็นสงครามอวกาศเต็มรูปแบบนั่นเองครับผม อ่ะ เล่ากันมาอย่างนานเลย อ่ะ มาถึงตัวเกมแล้ว คราวนี้เนี่ย ในภาคนี้เนี่ยมันชื่อว่า Leia Center ใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร แต่เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นช่วงก่อนหน้าที่เราจะมานะ ถ้าที่ผมเห็นคร่าวๆเหมือนเหมือนใน trailer หรือพวกนี้มันจะเป็นสถานที่เราเคยไปแล้วตอนมันมันร้างคนไปแล้วอะ เออ แต่ตอนนี้มันไม่ร้างละ มันมีมันมีคนอยู่ แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องก่อนหน้านั้น แล้วตัวเอกเป็นคนละคนกัน อ่ะ ตามนั้นนั่นเองครับ ไป่ะ ลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห
Comrade, welcome to the simulation sector of the Leia Interplanetary Research Center.
Comrade ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Leia Center Research Center นะ
You've been selected from two thousand candidates to participate in an experiment that considers an individual's chances of surviving a disaster in outer space.
คุณเป็นผู้ถูก เลือกจากหนึ่งใน สอง พันคนให้ทำการทดลองนี้ คิดซะว่าเป็นโอกาสที่ จะได้ฝึกการเอาตัวรอดจาก สภาพของอวกาศปางตายแล้วกันนะ
Our research team is closely monitoring your condition, but they might not be able to save you in time. During your allotted time, try not to die and not to cause financial damage to the institute or colony.
ทางเราจะดูแล คุณอย่างใกล้ชิด แต่เราอาจจะไม่ช่วยคุณได้ ทันเวลาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตายแล้วกันนะไม่งั้นน่ะ
Otherwise, your compensation will be withheld in full.
ทางบริษัทเอ้ยทาง สถาบันวิจัยจะสูญเสียเงินไปเยอะเลยในการเลือกคนมา
Good luck!
โชคดีจ้ะ เอากูมาฆ่าชัดๆ Try to survive for สามสิบ minutes สวัสดีครับ ออกซิเจน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มต้นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You can use crafting machines like this one to exchange resources for useful items.
อ๋อ นี่ resource useful item
Previous tests have shown that it's difficult to create useful items in conditions of hypoxia.
สวยละ เดี๋ยวอออกซิเจนเออ ออกซิเจนแค่นี้โอ้โห นี่ extreme เงินมั้งเนี่ย เดี๋ยวเริ่มต้นมามีอะไรให้เลย แล้วจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ของเยอะ มีมีของ เอ่อ nutrient pack ให้ตายที่คือต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเล่นอะไรเนี่ย ไม่งั้น ไม่งั้นไม่สามารถจะเล่นได้เนี่ย อันนี้ durability ยี่สิบ โอเค เออโอเค ไม้ฟาด ไม้ฟาด ผมต้องหาน้ำกับอาหารก่อน โอ้โห ตายหาแล้วเนี่ย อะไรวะ ลูกบอล ปัง ออกซิเจนไหมอุ้ย grabber โอเค ออกซิเจน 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 เจน เจน ออกซิเจน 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 เจน เจนอืมเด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 มีอะไรบ้างเอ่อ equipment tool เนี่ย ออกซิเจน candle อลูมิเนียมแบตเตอรี่ ไทเทเนียม โอเคอ่าอ่ะเดี๋ยวนะ มีวิทยุ มีวิทยุ แบตเตอรี่ วิทยุ อ่ะอู้ตาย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 โห อ่ะ แบตเตอรี่อ่าไทเทเนียม อ่ะ อะไรเนี่ย กล่อง Y แบตเตอรี่ เยี่ยม Electric tape เออ ให้กูทำอะไรวะเนี่ย เอ่อ oxygen candle มีไหม หู หูเล่นอย่างนี้ ตายห่า อลูมิเนียม ไทเทเนียม โอ้โห ไทเทเนียม อลูมิเนียมด้วย ไทเทเนียมด้วย ออกซิเจน method ด้วย โอ้ย ชิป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 อืม
We would like to remind you that the lack of oxygen can lead to premature arrest of your system.
ใช่ กูก็ ตายสิ
Please don't forget to breathe in and breathe out.
ไม่มีออกซิเจน อืมโอ้โห เฮ้ย นี่ออกซิเจน โอ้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 มันระทึกอะไรขนาดนี้ เอาหนูแฮมสเตอร์มาทำหอกเลย
In case of death, your body will be transferred to the Institute of Taxidermy.
ถ้าคุณตาย เอ่อ คุณจะได้กลับไปอยู่ใน
Thank you for your understanding.
institute นะครับผม เฮ้ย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 มีออกซิเจนป่ะขอโอ้โห โอ้โห แม่งโหดว่ะ เดี๋ยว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 ออกซิเจนไม่มีเหลือเลย
The accelerating station is inactive, but you'll be able to participate in the human body acceleration research in the future.
ออกซิเจนไม่มี ออกซิเจนไม่มี ไทเทเนียมไม่มี ขุดเจาะได้ไหม มีออกซิเจนไหม ขอหน่อยเถอะ ตอนนี้เก็บทุกอย่างแล้วเนี่ย โอ้โห ออกซิเจน อันนี้ไม่ใช่ เออ oxygen candle ใช่ไหม ไม่ใช่อีก อ้าวเฮียแล้ว เฮียแล้ว เออก็หายใจไม่ออกเว้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โห แล้วกูจะหาจากไหนเนี่ย โอ้อืม อืม อืม อืมเลย ไม่มีอะไรเลยวะ โอ้ยเมา แพ้ โหยาก ยากโคตร มันเอาเรามา test อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วมี area เป็นขอบด้วยนะ ออกซิเจนนอนไม่มีอีกแล้ว แล้วกูจะหาออกซิเจนจากไหนเฮ้ยต้นไม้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 มีออกซิเจนป่ะ มันต้องมีออกซิเจนดิวะ ต้นไม้ ไม่มีแต่โอเคมีถังนึงนี่ดี oxygen candle เอออุ้ยเฮ้ย accelerator เออเออ อันนี้หนึ่งก่อน นี่ไงซาเมรันต้าเนี่ยอ่ะกินกิน อ่ะทำงานไงวะ เอ๊ะ ไม่ใช่มันต้องเอาไปทำก่อน เอ่อผมหาออกซิเจนไม่เจอเลย อยู่ได้ไหมตรงนี้อยู่ได้ปะ
These plants are edible only once. The Leia Interplanetary Research Center is not responsible for the consequences of the subject's consumption of these plants.
ริว ไม่ลดเลยเว้ย อ๋อ oxygen candle เออ เนื้อเนื้อย่าง โอเค อื
We would like to remind you That the lack of oxygen can lead to premature
ม รู้แล้วว่าขาดออกซิเจนถึงตายจ้า
system. Please don't forget to breathe in and breathe out.
เอ่อ อ้ามันต้องอยู่อีกครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
Of the experiment.
เราต้องการทดลองนะครับว่าคนเราจะเก่งพอดีอยู่ได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นอย่าตายนะ ผิดโผนะเฮ้ย มึงก็พูดง่ายนี่ฮัน ผมต้องการออกซิเจน มีให้กูหน่อยเถอะ เออ
You're doing great.
คนส่วนใหญ่ตายตอน เนี่ยนะฮะครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ดิสามสิบนาทีแต่คุณนั้นยังรอดแต่คุณ
Very few people reach this point.
ตายแล้วอ้ายอยากจังวะ อันนั้นเอาคาไลเอาคาไลนั่นไงอลูมิเนียม มันก็อยู่ใกล้ๆไม่เหรอผมลนผมลนจนผมหา resource อะไรไม่เจอแล้วเนี่ย หนึ่ง วนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนแล้ว นี่ไง grabber อ่าพอได้ grabber ปุ๊บก็ไป drill พอ drill ก็ทำแบตเตอรี่ใหม่ได้ ออกซิเจนออกซิเจนอ้าวเชี่ยหมดสวยละสวยละสวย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  ผมบอกเลยผมว่ามันมีของที่ดีกว่านี้รออยู่แต่ผมไม่กล้าไปเพราะนั้นผมจะอยู่แบบ ถูลู่ถูกังอย่างนี้แหละ โหมืดมืดดีนะเห็นเงา ออกซิเจน not include ไม่เป็นไรเอ้ย not run limit อันนั้นมันเป็นอีกชื่อเกมหนึ่ง Oxygen not include มาอีกเกมหนึ่งคุณผู้ชม ผมไม่เคยเล่นนะแต่ว่ามันเป็นเกมแนวสร้างฐาน แบบสร้างฐานใต้ดินอะไรเงี้ยเล่นคนเดียว กึ่งกึ่งเป็น resource management ก็ก็สนุกดี ดูดูทรงก็สนุกแต่ผมไม่เคยเล่นจนจบเคยเล่นแค่แบบตัว demo อะไรเงี้ย ยี่ห้าแล้ว ยี่ห้าแล้วขอแค่เจ็ดถังก็อยู่ได้ นะจ๊ะ ยี่หกยี่หกแล้วยี่หกแล้วคุณผู้ชมยี่หกแล้ว รอดรอดเถอะก็รอดแล้วกูไหวละ โอ้โห ไม่อยากเล่นใหม่ว้าย มันครบปุ๊บมันจบเลยไหม ไม่รู้อ่ะบอกบอกไม่ได้จริงๆ เกมบ้านี่มันปั่นแต่ว่าอันเนี้ยดูเป็นซีรีส์ที่จริงจังที่สุดแล้วนะตอนนี้นะอุ้ยน้ำเยอะน้ำเยอะ ถือว่าดียี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วรอดรอดรอดสามสิบนาทีแน่นอนสามสิบนาทีแน่นอนขอบอกฟันธง นี่ไงจะจะได้แล้วครึ่งครึ่งนาทีอีกครึ่งนาที ครึ่งนาที happy happy ดูดีดูดีมีเหตุผลมีเหตุผลคนจริง คนจริงไม่เรื่องมาก คนจริงต้องยิงยาน อืมกูทำออกซิเจนโชว์ด้วยนะอ่ะไงล่ะแบตเตอรี่มาปัญญาเกิด นี่ tools
Splendid! The test is over.
Yes
Now you need to relax and suffocate. Please do not try to survive longer than the allotted time or leave the perimeter.
เรียบร้อย นะคะ คราวนี้ คุณก็สามารถจะรีแลกซ์แล้วก็ตายได้อย่างสบายใจแล้ว
This is very important.
ขอบคุณมากเลยที่ที่เข้าใจ ฮะ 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 มึงปล่อยกูให้ตายไงล่ะ บ้าบอที่สุด เอาจริงดิ จบแค่เนี้ยนะ หนึ่งทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตายตายตายห้องตายห่าไปได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทีมเราจะไปเก็บศพคุณเอง ไม่เว้ย มีทางออกปะเนี่ย อ่ะ คุณผู้ชม ผมแอบไปดูมาแล้ว เพราะผมรู้สึกว่าแม่งจบง่ายไป มันมันต้องมีอะไรซับซ้อนกว่านี้นะ มันยอมไม่ได้ว่ะ จะให้มาตายนี่เนี่ยอุตส่าห์เล่นมันต้องสามสิบนาที เพราะฉะนั้น เอ้ยเขาบอกว่ามันมีฉากจบจริง ๆ เออ แต่ว่า โอ้ยเฮ้ยอากาศอากาศ มันมีฉากจบจริง ๆ แต่ว่าเราจะต้องหาวิธีที่จะต้องได้อุปกรณ์บางอย่างออกมาก่อนนะฮะ นั่นอ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่ผมรู้
Going into space outside the experimental zone can be dangerous.
เขาบอกห้ามเราออกไปอยู่ก็โง่สิครับ นั่นแหละ เพราะนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไง แต่เขาบอกว่าให้ ให้หาทางเอาปืนให้ได้ก่อน
We would like to remind you that the current purpose of test is appropriate for the current research.
โดยการรอให้หุ่นมาตบ เราอันนั้นคือเท่าที่ผมรู้
We have temporarily suspended the other tests in the Operations Center.
มันต้องไม่ใช่ ฉากจบมันต้องมี ฉากจบมันต้องมี มันต้องไม่ใช่ตายอย่างนี้ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ เฮ้อะนะ ขอละ เนี่ยผมสร้างอันนี้ไว้เลย compensator รอเขาบอกว่ามันต้องใช้ อ่า อิ่มเอ๊ะ เฮ้ย นั่นหุ่น นั่นหุ่นยนต์ เขาบอกว่าให้ตีตัวนี้เท่าที่ผมรู้ ตีตัวนี้ แล้วเราก็บูแม่งเลยไม่หลอกกูดีนัก หลอกกูดีนัก หลอกกูดีนัก นี่นะมึง อะไรวะ magnet magnet key นี่แหละ ชิบหาย อากาศ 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 เฮ้ย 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 ออกซิเจน ออกซิเจน ไอออกซิเจน ไอไม่ใช่ อันนี้ เออห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่ เออ โอ้ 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 เอา first aid ก็ได้วะ ขาดอะไร แบตเตอรี่ อือหือเนี่ยแบตเตอรี่เยอะๆ แล้วก็เขาให้ทำอะไรนะ นี่ไงใน magnet อุ้ย master key เอาเลย มีพอดี มีพอดีสำลีแปะหัว อ่ะเรื่อยๆอ่าหมด อ่ะ เนี่ยมันบอกให้ใช้ tool ใช่ไหมเดี๋ยววะ นี่ เองต้องมาแล้วใช่ไหม นี่ ไงได้แล้ว
I'd like to warn you that the damage to the generator will be marked in your resume as an act of vandalism, and the cost of the equipment will be deducted from your compensation.
พลาสมา กัน โอ้นี่ Energy Core ใช้การได้ดีมีเหตุผล ยังไงต่อวะ เอ่อ Health ผมอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อีกหนึ่งออกซิเจน คาริกะ เฮ้ย ทำได้เลย จัดสิครับ
Please immediately discard this item. You're violating the terms of the...
คุณต้องทิ้งอาวุธนั้นทันทีนะคะ
Please immediately discard this item.
ไม่ งั้นมันถือเป็นการผิดกฎข้อตกลงของ
You're violating the terms of the experiment agreement.
Element ชิปหาย อุ้ย ออกซิเจนเหลืออันเดียว พอไหมเนี่ย ไม่พอว่ะ อย่านะ ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไร resource อันนี้มา ขอสองอัน ขอสองอัน โห ชิปหายแล้ว ออกซิเจนเหลืออันเดียว อลูมิเนียมก็ไม่พอ สวยละกู เออ ไปเลยแล้วกัน อลูมิเนียม อลูมิเนียม มีไหม อลูมิเนียม เอาคาลายไม่เป็นไร ขออลูมิเนียม ออกซิเจนก่อน เออไม่มี ไม่ใช่ ออกซิเจน ออกซิอ้ายเชี่ยหมด ผมหมดจริงจัง เอ่อ มีไหม ออกซิเจน candle
At the first sign of suffocation, please try to use the remaining oxygen in your blood as sparingly as possible.
เอ้ย มีเว้ย มือใครอ่ะ อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ Rich What มีเหตุผลไหมไม่มี
The subject's personal belongings brought to the simulation sector are subject to disposal.
โอ้ย
Please do not pick them up.
โอ้ย
You can enjoy some refreshing drinks and a massage chair session in our recreation room.
ไม่
Please try to preserve your body to maximize the effectiveness of the massage.
มีไหม อลูมิเนียม เนียมโว้ย ออกซิเจนน่ะ
Most of the subjects have already died at this stage.
ออกซิเจนหรืออลูมิเนียมมีไหมแถวนี้ขอสักอันสองอัน ได้ไหม
Theoretically speaking, of course. But you're doing great.
หมดอีก อ้าย อย่านะไม่เอานะแถวนี้มีให้คุณหน่อยไหมอ่ะ
Very few people reach this place.
มี ไหม ไม่ม
All those who did are alive, of course, and are now having a rest in massage chairs.
ี โอ้ย ออกซิเจน ออกซิเจน โอ้โห มีไหม ขอ candle หน่อย ออกซิเจน candle มีให้กูหน่อยเถอะ ขอละเฮ้ยเอ้ย
Realistic dummies are used to analyze the functioning of the amygdala during other tests.
ไม่มี
Please don't pay attention to them.
อ๋อ หมด ออกซิเจน ผมไม่มีเว้ย จริงจังคุณผู้ชมแม่งไม่มีให้ อ่ะ
You are showing excellent results. Keep it up. All the other members of your group have failed the experiment
เชี่ยเอ้ย ใช่ป่ะนั้นอ่ะ
and won't receive their compensation.
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย หืม ไม่มี ไม่มี บันไลละอ่ะโอ้โห เลือดลดเป็นน้ำเลยชิบหายละอืมไม่มีอะไรให้ทำด้วยตอนเนี้ย ออกซิเจน candle มีป่ะ สักอันน่ะกู ขอละ
We kindly ask you to stop moving.
อ้า
Going into space outside the experimental zone can be dangerous.
บอกว่าไปอันตรายนะคะ โอ้โอ้
Stop! You can't leave the boundaries of the testing area.
คุณห้ามออกไปนอกเขตนะคะ
It's extremely dangerous.
มันอันตรายนะคะ ไม่สนเว้ย เฮ้ย นั่น candle ป่ะ ออกซิเจน ออกซิเจน ไม่ใช่ แม่ง ไม่ใช่อีกไอ้ไม่เอา ไม่เอากูอยากตาย ออกซิเจน candle ซิโวย มีปะวะนี่แอลกอฮอล์ไม่ใช่ โอ้ โอ้
Come back! This is our last warning!
เขาบอกให้มาที่นี่เออ มีไหม มีไหมออกซิเจน กูขอออกซิเจน เอ้ยเอ้ยฮิวออกซิเจน candle นั่นปะใช่ปะใช่เหอะ ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ ไอ้กูรอดแล้วอ่ะกูรอดแล้ว มีไหมมีปะเอ้ย รอดแล้วกู เออ นี่เออเออเออ
Come back! This is our last warning!
เตือนแล้วนะ เตือนไปมึงอยากเตือนเตือนไปเดี๋ยวกูมาฆ่ากูรู้ เออ เออ โอ้ เอาละ นั่นไง เออ candle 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 ป่ะ candle
Please do not approach the panels of the protective dome.
ออกซิเจน
If the panels are damaged, you will die.
นี่มัน
Uh, the, from radiation.
เอาแล้ว นี่ไง คือผมดูเนี้ยคุณผู้ชมแม่งเหมือนไอ้นี่เลย Truman Show ใครเคยดูหนังของจิมแคร์รีเรื่องนี้ผมบอกเลยโคตรดี ว่างๆไปหาดูนะครับ เป็นหนังที่จิมแคร์รีไม่เล่นตลก แต่เป็นหนังดีมาก เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ ถึงเฮ้ย ออกเสียงออกเสียงโอ้โอ้โอ้นี่ไง ใช่แล้ว จริง ๆ ด้วยเขาให้มาที่แล้วไงต่อวะไงต่อวะเขาให้เขาให้ทำปืน ใช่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 เขาให้ทำปืนเพราะว่า ยิงแม่งเลยยิง มีกี่นัดเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ flammable ยิงแม่งเลยแล้วกัน
Stop it!
อู้
You are violating the terms of the agreement. Alert! Alert! Perimeter
alert alert ทุกคน
maintenance teams
มีคนพยายามจะหนี
two.
subject กำลังมีชีวิต และกำลังจะหนี
Still alive!
ทุกคนฆ่ามันตามมันอุ้ย
Stop him! Everyone after him! Move! Move! Don't let him get away! Team
อันนี้เป็น cutscene ใช่ไหม
exits.
ใช่
Team to the central block! Move! Move!
โห
Move! We have an escape attempt here. Kill him!
Kill him! Kill him!
ฆ่ามัน และ รอด yes จบ โอ้ โอ้ ระทึกชิบหายเลย หุยดีได้ออกซิเจนแบบ แต่ยาแดงผ่าแปดจริงๆ โอ้ แต่ถือว่าจบแล้วครับ สุดท้าย test subject หนีออกมาได้นะฮะ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็น true ending ของ DLC ตัวนี้แล้วแหละเนาะ โอ้ โอ้ยระทึกว่ะ โอเค ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามนะฮะ แล้วก็ถือเป็นการจบซีรีส์ Breathedge อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับกับช่องเกมเมอร์ติดเมีย และขอให้สนุกกับการรับชมซีรีส์ต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกัน yes สวัสดีครับ